น่าจะเป็นการที่จับเอาของในเมืองจริงๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม หรือว่าเป็นอาคารสถานที่เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบรูปแบบอาคารต่างๆสถาปัตยกรรมที่มันน่าสนใจค่ะแล้วก็หยิบมา เพราะว่าเหมือนเราเห็นอะไรพวกนี้เราก็จะสื่อถึงว่า จะเป็นของที่ลำพูน
พอรู้จักกันเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเราอยากเก็บอะไรที่ความคิดของเด็กรุ่นใหม่อ่ะมองเห็นอาคารอะไรบ้างที่อยากไว้ในความทรงจำหรือเป็นที่ระลึกมันก็อย่างเช่นศาลเจ้าอย่างเงี้ย มันไม่มีใครเคยวาดนะคะ ย้อนยุคโปสการ์ดหรืออะไรเงี้ยคืออะไรที่มันช้าลงกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้การ slow life ของเมืองลำพูนก็จะได้คนกลุ่มหนึ่งที่โหยหาสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ได้รับการประสานกับน้องให้ไปวาดบ้านเก่าของตัวเองบ้าง ไปวาดอาคารเก่าที่อยากเก็บเป็นที่ระลึกของตัวเองอะไรค่ะ
หวังว่าการที่เราส่งออกไปแม้กระทั่งเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะใหญ่ก็คิดว่า มันต้องมีคนที่เอะบ้าง แล้วก็กลับย้อนมาดู ว่าพอกลับย้อนมาดูมันน่าจะมีสตอรี่ต่อจากนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติปัจเจกแต่ละบุคคลไปค่ะ ว่าสนใจมากน้อยแค่ไหน
มันเหมือนกับเปิดพื้นที่ทุกอย่างของเมืองอะค่ะว่าตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมคนรุ่นใหม่เข้ามา ไม่ใช่ว่าเรียกว่าศิลปินก็ไม่ได้อาจจะเป็นคนอยากปล่อยของเพราะว่าทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะมีถนนคนเดินอะไรต่างๆเนาะเขาก็จะมาแสดงความออกความสามารถต่างๆนะคะก็เหมือนกับเป็นประตูสู่เมืองลำพูนเพื่อไปย่านอื่นๆต่อไป เมืองแต่ละเมืองเนี่ยมีบริบทไม่เหมือนกันที่นี่ไม่ได้หรูหราแล้วไม่ต้องการคนมากมายแต่ต้องการให้คนออกจากบ้านมาพูดคุยกันจับจ่ายใช้สอยเล็กๆน้อยๆกันแต่ตรงนี้มันทำให้กระตุ้นคนที่อยู่บ้านเฉยๆและมีสินค้าเอามาฝากขายหรือว่ามีของสะสมต่างๆก็อยากแสดงผลงานก็ให้โอกาสของคนเหล่านี้ในงานวิจัยว่าเอามาแสดงของแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกับทางเทศบาลเมืองลำพูนซึ่งมันไม่มีงานวิจัยไหนที่ทำระดับพื้นฐานอย่างนี้เลยค่ะว่าให้โอกาสของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริงอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นพื้นฐานแต่ที่จริงแล้วมันต้องใช้ฝีมือความอดทน
โครงการนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือ เปิดโอกาสถ้าไม่มีพื้นที่ที่ให้โอกาสเราก็ไม่สามารถที่จะคอนแทคหรือว่าแสดงตัวตนได้เลยอะไรเล็กๆน้อยๆของเรามันส่งต่อได้แล้วมันมีผลเป็นด้านบวกต่อเมืองยังไงเนี่ยค่ะ